สวัสดีพี่น้องจ้า พาไปใส่เบ็ดพี่น้อง ขณะนี้กำลังจะไปใส่เบ็ด สองชั่วโมงพี่น้อง ไปใส่เบ็ด ไปเอาปลาขาวมาเฮ็ดปลาแดกลุ้นลุ้นว่า สิ <laughs> สิหมานบ่
Maman, elle va prendre des gardons, faire du pâté, mais le château, c'est juste un plus, hein.
เออ บ่ล่ะเออ ไป เฮ็ดปลาแดก
C'est un bonus à côté.
มาละ โซเฟอร์โซเฟอร์ โซเฟอร์พี่หาน เวลานี้อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ไป ไปใส่เบ็ดมาเอาปลาแดกพี่น้องไปเฮ็ดปลาแดก ปลาปลาขาวมีหลุ่นมีหลุ่น <laughs> Château de Chambord โอ้ดอกไม้เลียงเลียงเงอเฮอ รถก็เลียง <laughs> รถข้างหน้าก็เลียง งามบ่เนี่ยเอ้ยสวย สะพาน สะพานเมืองฝรั่งเศส เดี๋ยวปรุงละหลวง สะพานข้ามแม่น้ำแคว ไปฮอดกาญจนบุรีแล้วค่อย มาถึงแล้วพี่น้อง château Château Chambord ลูก งามบ่พี่น้องจ้าอุ้ยอันนี้มันหยังลูกดอกไม้ดอกหยังนี่สวยแท้ เดี๋ยวค่อยมา
Pape, il est là.
นกฮูกขากงดางนกฮูก เอ่อ
Euh...
โอ้แมงกก libellule แมงกก
Libellule.
Libellule แมงกกพี่น้องแมงกกอันนี้นกนกกระจอก อันนี้เป็ดกาบกาบอันนี้เขียดบกิก
Faut trouver là-dessus, en fait.
Rainette อันนี้ héron นกอีหยัง héron นี่
Et on
อันนี้คือหนูพุก อ่ามันวางได้แบบนี้ลูก
Faut trouver, en fait, dans la photo. Là, t'as la grenouille, là, t'as le canard, là, t'as le ragondin.
เอ้
Ensuite, euh...
ใช้กบอยู่ใส่กงหน่อยนี่กงหน่อยเนี่ยกบอกอก
ouais. La rousserolle, ça, j'en sais rien.
เออ โอ้ยใช่ใช่
Ouais, c'est bien caché. Ouais.
ไอ้ใช่ละแมงกกอยู่ใส่ละ ใจแมงกกอะ แมงกกบ่เห็น แมงกกลีอยู่ใส่ตัวสีฟ้าๆนี่แมงกก ไปลื้อเห็นบ่
Oui. Un truc bleu, oui.
<laughs> เห็นบ่ แมงกก บรรยากาศ นี่ไปไปเล่น château
Ah d'accord, elle, elle est toute, elle est toute cassée la fenêtre.
อีกาเช่ คนหลายหลายพี่น้อง เขากำลังซ่อมแซมเนาะ คนหลายหลายพี่น้อง คนมาเที่ยว สวยงาม คนมาเที่ยวพี่น้อง พูดนะ เข้าไปข้างใน ต้องเสียบัตรเข้าไป สวยงามพี่น้อง หนาวพี่น้องหนาวบรรยากาศ
Oh, c'est une
หนาว ยังหนาวเลย ไปเลาะต่อเลาะสวนต่อ เอาเมลานี่ไปใส่เมลานี่ไปก่อนแล้วเมลานี่อย่างนี้จากแม่ เออน่ะเมลานี่ คน ไปเที่ยวเพราะเขาเป็นวันหยุดเขา คนกำลังมา ไปเบิ่งดอกไม้ อันนี้ข้างๆพี่น้อง อันนี้ข้างๆชาโต ของคนเขาไปเที่ยว คือหนังการ์ตูนเนาะพวกเจ้าอ่ะ อ่ะคนกำลังมาหลายหลาย เมลานี่เมลานี่ไปแล้วที่นี่ที่นี่แล้ว อืมเขาบ่ให้เขาไปไกลพี่น้อง เขาบ่ให้เขาไปไกล เขากั้นไว้นี่พี่น้อง เขากันไว้เขาบ่ให้เขาไปไกล เขาให้ อุ้ยคนมาบักหลาย เย็นจอยๆใส่เสียสองสามสั้นดีนะคือขนมาพี่น้องอันนี้ด้านข้าง โอ้คนมาเที่ยวหลายตัวเนี่ยพี่น้องโอ้ด้านด้านข้าง มีจักรยานให้เช่าพี่น้อง มีรถให้เช่ามีจักรยานให้เช่า
Oui, elle est sympa la petite boîte.
Moi, c'est bateau, peut-être bateau, fait un tour avec
Oui, bah oui, tu fais un tour avec.
อ๋อมีเรือ
Mais euh,
มีเรือพายพาย
des barques.
อืม
Il y a un moteur, il y a pas moteur.
บ่มีแดด อื ม
C'est des coques. Je crois qu'ils sont des moteurs.
Un petit jardin, on peut entrer par le, le côté. Mais on peut faire le tour, ouais.
Non.
Oh. Non, c'est le, c'est pas grave, chérie. C'est le vrai.
C'est pas carpe ça?
Non, pas comme ça, les gars. C'est pas pas là.
Ouais, c'est pas
Non, c'est pas grave, chérie.
Pas carpe?
Non, c'est le vrai. C'est Carazan. C'est Carazan.
Pas carpe ça?
Non, pas du tout, chérie.
Bon.
ปลาอีโสพนะบ่แม่นอีพ่อนี่ขาวหน่อย <laughs> เห็นปลาแดกพอดีเลย <laughs> ตัวพอดีเลยปลาขาวหน่อยว่าป้าป้าศิลปนไตปอปลาแดกอ่ะอืม
Pas trop gros pour le paddock, c'est bon.
ศิลปนไตเฉยไปปอปลาแดกถ้าสิเบียงซะมาใส่เบ็ดหกสิบยูโรพี่น้องจ้างค่านี่จ้างค่าใส่นี่หกสิบยูโร
On sera là-haut, on attrapera des gros. On ira mieux, on s'amusera.
อืม มาหาปลาแดกมองนี่มองใส่เบ็ดพี่หานมองใส่เบ็ดพี่หาน
Ah non, c'est pas le cadavre.
ได้อีกแล้วพี่น้องปลาขาวเออหมานหมานบรรยากาศใส่เบ็ดพี่หานนั่งเฝ้าปลาอันนี้คือคันเบ็ดนะคะตอนนี้จะหมานไหม <laughs> จะหมานไหมพี่น้องจ๋าบ่มีแดดบรรยากาศดีดีเมลานี่ไปอันไป visiter château แล้วพุ่นนะเมลานี่เขาไปข้างในข่อยบ่ไปนำเพราะว่าข่อยเห็นแล้วมันปราสาทอันใดก็ไปหมดแล้วแหมเมลานี่ก็พาไปอยู่แต่น้อยเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นก็เลยไปผู้เดียวเพิ่นไปผู้เดียวเลยเด้พี่น้องเมลานี่ส่วนแม่บ่ไปไปเอง <laughs> เอาเงินให้ไปอาลาดเขาไปถ่ายรูปบ่ได้ดอกเขาบ่ให้ถ่ายรูปคนหลายหลายคนกำลังมาพุ่นน่ะห่อแนวอยู่แนวกินมาโอ้ยตอนนี้นั่งท่าปลาโอ้ย poisson poisson on attend Nemo <laughs> พี่หานพี่หานเอาเอาวานเหงื่อเป็นแป้งเนาะบานเหงื่อให้ปลาขาวหน่อยมากินใช่ได้ปลาแดกว่าพี่น้องรอรุ่นที่ได้ปลาแดกแต่ว่าบรรยากาศดีดีไปกลับไปกลับสี่หาชั่วโมงหาชั่วโมงพอดีไปกลับไปกลับตอนแรก มันน่ะไพ่หมอแหกแตกกระโปมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วตกตกไป ปุ่นน่ะโอ้มันดินอยู่ปุ่นพ่อ มาแล้วได้แล้วปลาขาวน้อย <laughs> ได้แล้วยี่พ่อหมานหมานหมาน อืม ได้ประมาณโลหนึ่งอะพี่น้องตอนนี้ แต่ว่าบรรยากาศดีขนาดอยู่กับปราสาท โอ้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  ได้ปลาขาวหน่อย โอ้โอ้ ชิเตะชิดิ ไปสอบพิหารก่อนพี่น้อง โอ้ค่าเสีย แล้วพี่น้องอ๋อ ดีใจเสียก่อนต้องป่ะป่ะ เอาเวียงปอกซะ พี่น้องมันปลูกผักขายผักแป้น ผักแป้นสิเลยคือเมื่อกุยช่ายชินู นี่ปลูกผักขายพร้อมพี่น้องปื๊ดผักแป้นงาม มันเขาเพาะอยู่นี่ขายอยู่นี่พร้อม อยู่หมองงานปราสาทเด้พี่น้องปื๊ดผักแป้น ฝรั่งปลูกผักแป้นงามแท้ อันนี้แอปเปิลแอปเปิลเป็นเขี้ยโอ้ยเพียกระโดด แม่เนี่ยเพียเพียเขาปื๊ด กอกชนีอ่ะ เมื่อไหร่พี่น้องอืมสวนแล้วก็เฮ็ดผักขายพร้อม จุว่าเรียกอกชเนน กอกชนี Ouais, là, papa les joué celui-là. Oh, ça c'est pomme de terre. มันฝรั่ง Mais ça vaut le coup là, chérie. ต้นบักนาว ต้นบักนาวใหญ่ปื้อกระถางใหญ่ อืมกระถางใหญ่เห็นปะ พี่น้องคนเต็มอยู่บ่เนี่ย คุณอะคนเต็มอยู่ ไปย่างบ่เนี่ย ถ้าพี่น้องได้แล้ว เข้าบ้านแล้วบัดนี้ เข้าบ้านแล้ว เนี่ยได้ได้โลกว่า บรรยากาศนักท่องเที่ยวเพียบเลย อืมได้ปลาแดกอยู่ <laughs> ได้ปลาแดก <laughs> สิปัวปลาแดก นี่สิบงนี่ ปลาแดกปลาแดก ไปพี่น้องเมียบ้าน สองชั่วโมงครึ่งพี่น้องจ๋า
Tu mets dans la glacière. Ah, vas-y, mets ça où tu veux. Tiens,
Euh, je mets dedans. Poisson devant avec moi?
Non, non, euh, tu veux les mettre dans la glacière ou tu veux les mettre en glaçon, alors mets un glaçon?
Oh oui, mais le glacier.
Tu mets dans la glacière ou non? Ou je mets le glaçon dedans.
Oui, คนปลา เมียบ้านพี่น้อง
Je mets le glaçon dedans, tiens, on va faire ça.
Ça va entrer?
Mais quoi?
Euh, oh, tu laisses ici, d'accord.
Tu veux que je mette dans la glacière?
Oui, oui, c'est bon, c'est bon, tu peux faire comme ça. เว้าเลี้ยงปลาพี่น้อง ใส่น้ำแข็ง ได้ปลาแดกแล้วปลาบะนีกลับบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ เมียบ้านบัด ไป บายบาย จุ๊บจุ๊บ